อืม อืม
ดื่มอย่างเดียวมันน่าเบื่อเรามาเล่นเกมกันเถอะ
อืมเอาสิ
ชื่อของเกมก็คือฉันไม่เคย
ไม่เคยเล่นน่ะ
ก็คือฉันจะพูดเรื่องที่ฉันไม่เคยทำมาหนึ่งเรื่องถ้าคุณเคยทำคุณก็แพ้ถ้าคุณไม่เคยทำฉันก็แพ้ฉันต้องดื่มเหล้า
โอเค ค่อยน่าสนใจขึ้นมาหน่อย
แต่ว่าคุณขับรถดื่มเหล้าได้เหรอ
ไม่เป็นไรหรอกก็เรียกคนขับสิ
งั้นคุณเริ่มก่อนเลย
ได้ผมเริ่มก่อน ผมเสินเจอนะไม่เคย ไว้ผมยาวแบบคุณมาก่อนเลย
<laughs> ชิ
<laughs> ดื่มสิ ตาคุณแล้ว
อืม คือฉันไม่เคยขับรถ
คุณขับรถไม่เป็นเหรอเนี่ย
อืม
เป็นไปไม่ได้อะโตขนาดนี้แล้วยังขับรถไม่เป็นอีกเหรอ
ทำไมจะไม่ได้ล่ะฉันกับน้องสาวเป็นพวกหลงทิศตั้งแต่เกิดออกจากบ้านทีแยกทิศไม่ออกจะขับรถได้ไง
GPS ก็มีอ่ะคุณก็ใช้มันสิ <laughs> ผมดื่มก็ได้
<laughs> ตาคุณแล้ว
ผมไม่เคย พาผู้หญิงมาที่นี่เพื่อจุดพลุเลย
ฉันก็ไม่เคยนะ
ผมดื่ม
อืม ฉั
ผมไม่เคยเป็นฝ่ายสารภาพรักก่อนเลย
นก็ไม่เคยตาฉันแล้วไม่ใช่เหรอ ตั้งใจแพ้ใช่ไหมเนี่ย
ผมสันเจอไม่เคย ชอบคนอื่นเหมือนที่ ผมได้ชอบคุณ ผมชนะใช่ไหม
เสินเจอคุณแพ้แล้ว ฟังให้ดีนะฉันจะพูดแค่ครั้งเดียว ตัวฉันอ้ายจิ้งก็ไม่เคย ชอบคนอื่นเหมือนที่ฉันชอบคุณ
ผมว่านี่คือลิขิตสวรรค์ ขอบใจนะ
ไม่เป็นไร
iQIYI ชื่อแปลกซีรีส์ปัง วาไรตี้ดังได้ใจ
爱奇艺。